สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิชานาฏศิลป์นะครับ เอ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา นักเรียนเรียนเรื่องอะไรไปครับนักเรียน อ่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราเรียนในเรื่องนาฏยศัพท์นะครับ แต่สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย เอ นักเรียนเคยได้ยินไหมครับ อ่า หากไม่ได้ยิน วันนี้ครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังว่าภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ความหมายภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะครับ เป็นการนำท่าทางต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น คำพูด กิริยาอาการ อารมณ์ ความรู้สึก มาปฏิบัติท่าทางในด้านนาฏศิลป์ที่มีความหมายแทนคำพูด ให้สอดคล้องกับจังหวะเพลงและการขับร้อง โดยการฝึกภาษาท่าทางด้านนาฏศิลป์นะครับ จะต้องฝึกให้ถูกต้องตามแบบแผนเพื่อที่จะได้สื่อความหมายได้โดยตรงนะครับ จึงจะทำให้ผู้ชมเข้าใจความหมายที่ผู้แสดงต้องการสื่อความหมายมากขึ้นนะครับ ประเภทของภาษาท่านาฏศิลป์นะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภท หนึ่ง ภาษานาฏศิลป์ที่ใช้แทนคำพูด สอง ภาษานาฏศิลป์ที่ใช้แทนกิริยาอาการ สาม ภาษานาฏศิลป์ที่แสดงความรู้สึกหรืออารมณ์นะครับ เรามาเรียนรู้กันประเภทแรกกันเลยนะครับ ประเภทแรก ภาษานาฏศิลป์ที่ใช้แทนคำพูดนะครับ เอ แทนคำพูดนี้มีอะไรบ้างครับนักเรียน เช่น ตัวเรา ที่นี่ ที่โน่น ปฏิเสธ เป็นต้นนะครับ ตัวเรา วิธีปฏิบัติท่ารำ นำมือซ้ายจิกหงายเข้าตรงกลางระหว่างอกนะครับ อีกมือเท้าสะเอว หมายเหตุนะครับ ท่านี้ต้องใช้มือซ้ายเท่านั้นนะครับ ใช้มืออื่นไม่ได้นะครับ ที่นี่ วิธีปฏิบัติท่ารำ ใช้มือขวาชี้ลงด้านล่าง อีกมือเท้าสะเอวนะครับ ที่โน่น วิธีปฏิบัติท่ารำ ใช้มือซ้ายชี้ไปด้านบน อีกมือหนึ่งเท้าสะเอวนะครับนักเรียน ปฏิเสธ วิธีปฏิบัติท่ารำ ตั้งวงล่างมือซ้าย ส่ายหน้าเล็กน้อย และอีกมือเท้าสะเอวนะครับ ประเภทที่สองนะครับ ภาษานาฏศิลป์ที่ใช้แทนกิริยาอาการ อ่า กิริยาอาการมีอะไรบ้างครับนักเรียน เช่น ยืน นอน นั่งนะครับ ท่ายืน วิธีปฏิบัตินะครับ ตัวพระ ตัวพระก็คือผู้ชายนะครับนักเรียน มือขวาเท้าสะเอว ส่วนมือซ้ายวางระนาบกับหน้าขา ส่วนตัวนาง ตัวนางก็คือผู้หญิง มือขวาจิบหงายระหว่างชายคบ ส่วนมือซ้ายวางระนาบกับหน้าขาเหมือนตัวพระเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือท่านอนนะครับ เห็นไหม ท่านอนจะแตกต่างกันออกไป ปกติเรานอนแบบสบายๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือท่านอนของนาฏศิลป์นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นท่านั่งนะครับนักเรียน ประเภทที่สาม ประเภทสุดท้ายนะครับ ภาษานาฏศิลป์ที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึก เช่น ยิ้ม ดีใจ รัก โกรธ อาย เป็นต้นนะครับ ท่าแรก ท่ายิ้มหรือดีใจนะครับ วิธีปฏิบัติท่ารำ ใช้มือซ้ายเท่านั้นนะครับนักเรียน มือซ้ายตั้งวงระดับอก แล้วกรีดจีบเข้ามาในระดับปาก มือขวาเท้าสะเอว เอียงศีรษะซ้ายนะครับ ท่าต่อไป ท่าอาย ท่าอายก็ใช้มือซ้ายนะครับ วิธีปฏิบัติก็คือ หงายฝ่ามือ แตะที่แก้ม และเอียงศีรษะก้มหน้าเล็กน้อย เอียงข้างเดียวกับมือที่แตะแก้มนะครับ ก็คือเอียงซ้ายนั่นเอง ท่ารัก นำมือประสานไว้ที่อก ปลายนิ้วทั้งสองทาบแตะที่ฐานไหล่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นท่าสุดท้ายนะครับ สำหรับประเภทที่สาม คือ ท่าโกรธ วิธีปฏิบัติท่ารำนะครับ ให้นำมือซ้าย แบหงาย แตะที่แก้ม ส่วนมือขวาเท้าสะเอวนะครับ เอียงศีรษะข้างกับมือซ้ายก็คือเอียงศีรษะซ้ายนั่นเองนะครับ อ่า ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะครับ ดังนั้นนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันนะครับ สำหรับวันนี้วิชานาฏศิลป์ก็จบสาระความรู้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ